ไม่ต้องกลัวนะ
วีรเสนเจ้าศึก
พี่จะอยู่เคียงข้างเจ้าเอง
เขาจะมาในครานมิตร หรือศัตรู ติดตามชมการแสดงต่อไปนะครับยังแสดงอีกนานนะครับดูให้จบเรื่องเลยนะครับผู้มีเกียรติที่เคารพ
ทุกคน ดูแล
มันจะไว้ใจได้หรือเสด็จพ่อ
ความเรียบร้อยให้ดี
เราก็รู้อยู่วีรเสนมันเป็นคนยังไง
ใช่แล้วลูกใจเย็นไว้
บุญ ฉันมี แต่คงไม่ถึง ฟ้า จึง ไม่เวทนา คอยเฝ้า แต่คอยทุกครา ดวงจันทรา ไม่ ลอย เลื่อนมาไกล เรา คอย แงนคอยแต่คอยหาย เสียดาย ดวงจันทร์ไม่ บรรเทา ลอย ลับไม่เหลือแม้เงา รู้หรือเปล่า ว่า เรา นี่ช้ำชอกหรือดี เธอเป็น ดอกฟ้า รู
ขอบพระคุณน้องเบิร์ตนะครับจากวิหารแดง
้ ไหมว่า เราเป็น
สระบุรีนะครับ
ดังทาสเทวี แม้ ไม่ ปลาณี ชาตินี้คง ระทมอยู่เรื่อยไป รอ ฉันรอด้วยใจ วิงวอน ขอ บังอ่อน เมตตารัก ฝากใจ เพียง ยิ้มสักนิดหรือไทยฉันคงปองเรื่อยไป ด้วยธุรีเมตตา ของเธอ เธอเป็น ดอกฟ้า รู้ไหมว่า เราเป็น นางทาสเทวี แม้ไม่ ปราณี ชาตินี้คง ระทม อยู่เรื่อยไป รอ ฉันรอด้วยใจ วิงวอน ขอ บังอน เมตตา รับฝากใจ เพียง ยิ้มสักนิดหรือไทย ฉันคงปอง เรื่อยไป ด้วยธุรีเมตตา ของเธอ
ทหาร วีรเสนไม่มีอาวุธ
พี่
เก็บอาวุธของพวกเจ้าซะ
เพียงแค่จะหยิบ
แหวน
แหวนออกมา
โอ้ย
ก็ถูกแทงด้านหลังซะแล้ววีรเสน
เร็วดี
แหวนวงนี้ หมายความว่ายังไง
จะไม่ต้องกลัวพี่ แหวนวงนี้จะเป็นคนให้พี่ไว้ พี่นำมาคืนเจ้า เพื่อเป็นของขวัญวันแต่งงานของเจ้าในสนธยา และพี่มีความจริงจะบอกกับเจ้า พี่วีระเสน และนานินตา คือคนคนเดียวกันเจ้ารู้ไหม
ทำไม
พี่รู้จักเจ้ามานานแล้ว พี่ปลอมตัวเป็นนานินตาไปปกป้องดูแลเจ้า ทั้งที่พี่รู้ว่าจะมีคู่หมั้นคือสนธยา แต่ความรักของพี่มันยิ่งใหญ่ เกินกว่าที่พี่จะหักห้ามใจเอาไว้ได้ ส่วนพี่ในคราบของวีรเสน ที่ยกทัพไปจับตัวเจ้ามา เพราะพี่รักเจ้าด้วยใจจริง แต่ไม่มีสิ่งไหนเลยในตัวของวีรเสนที่เรวดีจะรับได้ พี่จึงทำให้เจ้าเกียรติพี่ ในคราบของวีรเสน พอเมื่อเจ้าทุกข์ ยังมีนาดินตามาปกป้องดูแล และปลอบใจเจ้า เพียงแค่เท่านี้ เพียงแค่เจ้าดีกับพี่ในคราบของนาดินตา พี่ก็ปลื้มใจเป็นที่สุดแล้ว พี่มาในวันนี้ พี่จะมาทำสิ่งหนึ่ง ตามหัวใจของพี่ เจ้าจะรังเกียจพี่หรือเปล่า
หญิงไม่รังเกียจ อยากจะทำอะไร
ก้มลงกราบฝ่าพระบาทเรวดีเป็นครั้งสุดท้าย
เจ้าจงจำไว้เถิดว่า ไม่ว่าพี่จะเป็นวีรเสน หรือพี่จะเป็นนาลินตา พี่ก็เป็นได้ แค่ทาส เทวี
นารินตา
หายใจโรยริน
อนิตา
เหมือนคนจะสิ้นใจ
ถ้าจะให้พ่อหลวงคอยรักษาเจ้า
เลือดก็ไหลทะลักนองร่าง
ถ้าชอบกดไลค์ ให้ วงเล็บ ทีมงานอดิเทพฟ้ารุ่ง
ยังไม่เลิกนะครับยังไม่เลิกนะครับ
วอนแฟนรอบด้าน หากท่านพดุง
ยังไม่เลิกครับ
มีหวังดังพุ่ง น้องพี่
นั่งก่อนนะครับนั่งก่อนนะครับ
ขอเอ่ยว่าทั้ง ผมอดิเทพมอบสุขให้เก็บ นังกลับ
เลิกแล้วจะบอกนะครับยังไม่เลิกนะครับ
นิยายประดิษฐ์ ติดอันดับ ปลาปื้มซึมซับแสงสี
ยังไม่เลิกครับยังไม่เลิกครับ
เอ่ยลำคำร้องสอดคล้องกาลำสื่อโศกนาฏกรรมความรัก รวบรวมรวมแรง แสดงเป็นหลัก กำหนดบทหนัก เรื่องนี้
เลิกแล้วครับเลิกแล้วครับเลิกแล้วครับเลิกแล้ว
เรื่องที่ชีวิต ลงพิศวาส นี่คือ เรื่องทาสเทวี
หมดเวลาแล้วครับผู้ชมที่รักทุกท่านครับ ผู้ชมทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยปลอดภัย กราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ท่านเจ้าอาวาสวัดศรีสโมสร ขอบพระคุณท่านคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติทุกท่านขอบพระคุณแม่ครัวที่แสนจะน่ารักนะครับ ขอบพระคุณผู้ชมทุกท่านทุกสถานที่ คืนพรุ่งนี้เป็นหน้าที่ของสุดยอดบริเกภาคตะวันออกนครอาทิตย์ลูกบ้านโป่งนะครับทำการแสดงให้ได้ชมส่วนอดิเทพฟ้ารุ่งทำการแสดงอยู่ที่วัดสว่างอารมณ์วังจุฬา อำเภอวังน้อยพระนครศรีอยุธยานะครับแฟนคลับนครก็เป็นกำลังใจให้นครนะครับพรุ่งนี้แฟนคลับอดิเทพก็อย่าทอดทิ้งอดิเทพนะครับสำหรับคืนนี้ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยปลอดภัยสุขสวัสดีราตรีสวัสดิ์ทุกท่านครับ